บางทีมื้อที่อร่อยที่สุดสำหรับเราก็อาจจะเป็นแค่เมนูบ้านๆเมนูง่ายๆก็เป็นได้สำหรับครอบครัวเราแค่เมนูไข่พะโล้เนี่ยเอาจริงๆก็เป็นเมนูที่อร่อยที่สุดแล้วไม่ได้ทำเมนูไข่พะโล้ให้คนที่บ้านทานมาพักนึงแล้ววันนี้พ่อถึงกับบอกว่าอยากจะกินไข่พะโล้ฝีมือเราบ้างเพราะว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยก็จะกินกันหมดหม้อเลยค่ะและช่วงนี้เมนูไข่พะโล้ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยค่ะถือโอกาสนี้ทำเมนูไข่พะโล้ให้เพื่อนๆดูไปด้วยเลยละกันสำหรับเราเมนูไข่พะโล้ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ทำง่ายมากเลยนะคะเมื่อกี้เราได้ทำการผัดสามเกลอแล้วก็ผัดไก่ลงไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ใส่ไข่ลงไปนะคะต้องการผัดไก่ให้มีความสุกประมาณนึงก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วมไก่เลยค่ะถึงกับต้องยกโหลน้ำตาลมาเลยทีเดียวเราปรุงน้ำตาลไปทั้งหมดสามทัพพีนะคะไข่ต้มเนี่ยเราก็ได้ทำการหมักซอสเอาไว้แล้วเสียดายน้ำซอสแล้วก็ซีอิ๊วดำก็ผสมลงไปด้วยเลยค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ผงพะโล้ลงไปด้วยนะคะ นี่เคล็ดลับความอร่อยนะคะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะค่ะแค่มีผงพะโล้จำได้ว่าตัวเองปลูกผักชีเอาไว้ตรงหน้าบ้านด้วยแต่หน้าฝนเนี้ยปลูกผักชียากมากทุกคนใครปลูกกินได้บ้างส่วนเราก็คือปลูกไม่ขึ้นเลยค่ะ เนี่ยต้นน้องเท่านี้เอง จะเด็ดไปทำกินก็กลัวว่าต้นน้องจะตุยค่ะได้เท่านี้ก็บุญมากแล้วค่ะ นี่ถั่วพูของเราก็เริ่มทยอยออกผลกันแล้วนะกะว่าจะแค่แวะมาดูถั่วพูซะหน่อยแต่ผักบางส่วนเนี่ยมันน่าเก็บแล้วก็เลยเก็บไปทำกินด้วยเลย โอ้โหสาบานว่านี่คือมะระขี้นกเอาจริงๆลูกเดียวก็คืออิ่มแล้วนะไม่ต้องเก็บเพิ่มเลยค่ะเราเก็บมาได้ทั้งหมดสองลูกใหญ่ๆเลยค่ะนอกจากนี้ยังไม่หมดค่ะยังมีผักอื่นๆอีกด้วยนี่มันความสุขของคนชอบปลูกผักอย่างเราเลยค่ะเวลาผลผลิตออกก็คือดีใจมากและนี่ก็คือผักทั้งหมดที่เราไปเก็บมาได้วันนี้ค่ะได้ผักไปทำกับข้าวอีกมื้อนึงแล้ว เมื่อกี้เราก็ได้เคี่ยวไก่ของเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ไก่ของเราได้ที่แล้วก็ใส่ผักชีลงไปได้เลยให้ทายว่าหม้อนี้เราหมดงบไปทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะหม้อนี้เราใช้เนื้อไก่ทำอย่างเดียวก็งบหมดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคนก็ลองทายมาได้นะคะหลานสาวบอกว่าอยากจะไปให้อาหารแก่แบบนี้ ได้เลยรอพี่ผักขมว่างก่อนนะคะค่อยพาไปให้อาหารแก่ค่ะเมื่อวันก่อนเราได้ทำขนมข้าวโพดไปเนี่ยไม่พอเด็กๆกินกันเลยค่ะวันนี้เราก็เลยจะทำเพิ่มอีกนะคะเพราะว่าข้าวโพดก็ยังเหลือ ขั้นตอนนี้ก็จัดการเช็ดใบตองแล้วก็แบ่งใบตองให้เป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ ขนมข้าวโพดเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นๆนี้มันว่างก็สรรหางานทำไปเรื่อยๆ สองวันนี้บ้านใครพายุเข้าบ้างทุกคน บ้านเราก็คือเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ฝนตกติดต่อกันมาประมาณ สามสี่ วันแล้ว วันนี้ยุ่งๆไม่ได้ถ่ายตอนกินเลย วางอีกทีก็คือตอนมาเลี้ยงหลานเนี่ยแหละ เผลอแค่แป๊บเดียวเอง ตอนนี้หลานสองคนก็ครบสามเดือนแล้ว ทุกคนว่าเวลาผ่านไปไวปะ เราว่าเวลาผ่านไปไวมาก ใช้ชีวิตไปทำกับข้าวไป ดึกๆมาก็มานั่งตัดคลิปให้ทุกคนดู ชีวิตประจำวันของผักขมก็วนๆอยู่แค่นี้แหละทุกคนไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วทุกคนยังตัดคลิปไม่เสร็จเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ผักขมขอตัวไปนอนพักก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย